ตอนนี้ก็คือสถานการณ์นั้นเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่มีความสับสน กันในเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตย เสื้อแดงบอกว่าประเทศยังไม่มีประชาธิปไตย ในขณะคนที่เห็นต่างบอกว่าประเทศมีประชาธิปไตยแล้ว ดังนั้น การที่คนเห็นต่างว่าประเทศมีประชาธิปไตยแล้ว แล้วเห็นว่าเสื้อแดงมาเรียกร้องประชาธิปไตยจึงทำให้คนเสื้อแดงนั้นดูเป็นคนไม่มีเหตุผลครับพี่น้อง อันนี้เป็นสาระสำคัญนะคือผมมีความเชื่อว่าประชาชนแล้วจริงๆนั้นเนี่ย โดยพื้นฐานไม่ได้มีความขัดแย้ง กันเอง นะครับโดยพื้นฐานนะ อาจจะมีความต่างกันทางความคิด ผมเรียนว่าสถานการณ์ของคนไทยในประเทศนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าขัดแย้งกันนั้นเนี่ย โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนไทยเห็นร่วมกันเนี่ย เป็นส่วนใหญ่ เพียงแต่ว่ามันมีบางเรื่อง บางส่วนบางแง่มุม ที่เรามอง ในเรื่องเดียวกันแต่แตกต่างกันว่าคนไทยทั้งส่วนใหญ่เนี่ยทั้งหมดเลยก็ว่าได้เนี่ยมีพื้นฐานอยากจะให้เพศชาตินั้นเจริญรุ่งเรือง อันนี้ผมคิดว่าตรงกัน ดังนั้นการที่มาโต้กันว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้น ทำลายชาตินั้นเนี่ยโดยส่วนตัวผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อไม่ว่าจะฝีไหนนะอันนี้ก่อนผมไม่เชื่อเรื่องนี้แต่ผมเห็นว่าสาระสำคัญที่มันมีความขัดแย้งกันมากคือความหมายของคำว่าประชาธิปไตย พี่น้องครับถ้ามีคนมาถามเราว่าประชาธิปไตยของคนเสื้อแดงแปลว่าอะไร ผมขอแปลดังนี้ครับ ประชาธิปไตยนั้นมาจากคำว่าประชาชนและอธิปไตย ซึ่งเอามารวมกันแล้วมันแปลว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนเท่านั้นครับพี่น้อง ไม่มีความหมายเป็นอื่นฮะ ถ้ามีใครจะแปลงเป็นอื่นเช่น บอกว่าประชาชนนั้นไม่ใช่เจ้าของอำนาจอธิปไตย มีนักร้องดาราคนหนึ่งครับ นะครับออกมาพูดและไล่ คนไทยออกจากบ้านนะ คนที่พูดเช่นนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเขายังไม่เข้าใจว่าประชาธิปไตยคืออะไร คนไทยนั้นไม่ได้อยู่ในฐานะของคนที่มาขออาศัยอยู่บ้านแห่งนี้พี่น้อง